สวัสดีครับวันนี้จะแนะนำสแตมป์ที่ระลึกที่ใช้แล้วขายราคาถูกนะครับ ชุดนี้นะครับนะพระเบญจภาคีรีเกจิอาจารย์ 2554 ขายราคาตามข้างบนนี้นะครับ ชุดพระเบญจพุทธวารี 2555 ราคาตามนี้เลยนะครับ วันวิสาขบูชา 2552 ราคาตามนี้เลยครับ วันวิสาขบูชา 2553 ราคาตามนี้เลยนะครับ วันวิสาขบูชา 2554 ราคาตามนี้เลยครับ วันวิสาขบูชา 2556 ราคาตามนี้เลยครับ วันวิสาขบูชา 2557 ราคาตามนี้เลยครับ อันนี้สถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับ ราคาตามนี้เลยครับ ส่วนอันนี้นะครับ การบินไทย 50 ปี การบินไทย 2553 นะครับ 150 ปีโรงงานกระสาบไทยนะครับ 2553 นะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย 2553 นะครับ ตามรายการนี้เลยครับ นะครับ อันนี้ก็วันวิสาขบูชาพ.ศ. 2555 นะครับ ราคาตามนี้ครับดวงละนะครับ100 ปีแห่งการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 2555 นะครับ 200 ปีสมเด็จพระยาพรหมศรีสุริโยนะครับ ราคาตามนี้เลยครับนะอันนี้สแตมป์ที่แพงนะครับ ราคา 450,000 นะครับ สนใจก็สั่งซื้อตามรายละเอียดตรงนี้นะครับ ขอขอบคุณช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ จะจัดนำเสนอท่านในครั้งต่อไป ขอขอบคุณครับผม